สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะมาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ห้าตะโกหกตะโกนะคะเป็นผ้าไหมโทยกดอกค่ะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าลายมงคลค่ะ ม้าแปดเซียนนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมค่ะ นี่ มีหน้านางชายครุยนะคะ ม้าแปดเซียนค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ท้องผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ม้าแปดเซียนค่ะแบบนี้ เชิงผ้าด้านล่างนะคะ ม้าแปดเซียนสวยๆค่ะ ม้าเป็นสีขาวนะคะสีตัดกันสวยมากค่ะ เชิงด้านบนนะคะหน้านางค่ะ ม้าค่ะ เล่นสีได้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สวยมากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าหกตะกอค่ะทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ เป็นลายมงคลนะคะผ้าไหมลายมงคลค่ะ หน้านางนะคะ ผืนนี้ทอสอดริมบนล่างด้วยนะคะ มีฉัตรม้านะคะปราสาทนะคะ ช้างชูธงค่ะ เชิงด้านล่างนะคะ ผ้าลายมงคลมานะคะวันนี้ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้ว มีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้า หกตะกอมีหน้านางชายครุยนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าหกตะกอเหมือนกันนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ทอสอดริมบนล่าง ผืนนี้ท้องผ้าเป็นสีงาช้างค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ชายครุยค่ะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้างนะคะ มีฉัตร มีม้านะคะ ปราสาทแล้วก็ช้างชูธงเหมือนกันนะคะ ท้องผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านางสวยนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยแล้วก็สอดริมบนล่างค่ะ สนใจทักมานะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอนะคะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ พญานาคสวยๆนะคะ ลายมงคลพญานาค ท้องผ้าเป็นสี ฟ้าเข้มนะคะ ออกน้ำเงินนะคะ ฟ้าเข้มเกือบน้ำเงินนะคะ หน้านางค่ะ นี่ค่ะ พญานาคนะคะ เชิงล่างแบบนี้ค่ะ ท้องผ้าสวยมากๆค่ะ สีสวยสดใสค่ะ พญานาคสวยๆนะคะ หน้านางชายครุยค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ ลายพญานาคนะคะ อำนาจบารมีค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายขลุยค่ะ กวางสวยๆนะคะ ท้องผ้าเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ด้านบนค่ะ ระยะสวยนะคะแบบนี้ กวางแม่ลูกค่ะ หน้านางก็สวยนะคะ ชายครุย นี่ค่ะ ชายผ้าด้านล่างค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะ กวางแม่ลูกสีสวยๆนะคะ เปลือกมังคุดนะคะ ม่วงอ่อนๆนะคะ ออกม่วงอ่อนๆนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยมากนะคะ วันนี้มีแต่ผ้าไหมลายมงคลสวยๆนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ